เทศบาลนครภูเก็ต มีประชากรราว 77,000 คน รวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามายังจังหวัดภูเก็ตในแต่ละวันเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้มีปริมาณขยะมากถึง 120 ตันต่อวัน เทศบาลนครภูเก็ตจึงได้ดำเนินกิจกรรมร้านอาหารภูเก็ตปลอดขยะ เพื่อให้สถานประกอบการและผู้บริโภคร่วมมือกันแก้ไขปัญหา โดยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคอาหารเกินความจำเป็น และผู้ผลิตช่วยลดความสูญเสียของอาหารที่เกิดจากกระบวนการผลิต โดยแนวคิดการจัดการขยะสามารถจัดการได้ดังนี้ ตั้งแต่ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง ต้นทาง โดยมีการวางแผนตั้งแต่การซื้อวัตถุดิบ เช่น มีการคำนวณวัตถุดิบให้เพียงพอต่อการใช้งาน ไม่ให้ขาดและไม่ซื้อเผื่อเหลือ เพราะวัตถุดิบประกอบอาหารมีอายุใช้งานที่จำกัด กำหนดสต็อกขั้นต่ำและจัดระเบียบการเก็บเพื่อป้องกันของเหลือทิ้ง เช่น มีการกำหนดสต็อกขั้นต่ำของวัตถุดิบในร้าน และหมั่นตรวจเช็คสต็อกอยู่เสมอ เลือกวัตถุดิบให้คุณภาพ ลดโอกาสกลายเป็นขยะอาหาร เช่น เลือกซื้อวัตถุดิบที่มีคุณภาพ เป็นวัตถุดิบตามฤดูกาล สดและใหม่ เมื่อวัตถุดิบมาถึงร้านอาหารซึ่งเป็นกลางทาง ร้านอาหารจะต้องมีสถานที่ปรุงประกอบผ่านมาตรฐานสุขาภิบาล ตามหัวข้อต่างๆ ดังนี้ 1. บริเวณที่จำหน่ายและบริโภคอาหารประกอบด้วย พื้น สะอาด ไม่มีเศษขยะ หรือเศษอาหารระหว่างให้บริการ เป็นเขตปลอดบุหรี่ โต๊ะเก้าอี้ที่ใช้บริโภคอาหารต้องสะอาดไม่ชำรุด จัดบริการช้อนกลางสำหรับอาหารที่ต้องรับประทานร่วมกัน มีมาตรการอุปกรณ์สำหรับป้องกันอัคคีภัย 2. บริเวณที่เตรียมปรุงประกอบอาหาร พื้นทำด้วยวัสดุแข็งแรง ทำความสะอาดง่าย พื้นสะอาดไม่มีน้ำขัง ไม่มีเศษอาหารบนพื้น ผนังหรือเพดานสะอาดไม่มีหยากไย่ มีการระบายอากาศเพียงพอ เช่น มีปล่องระบายควัน พัดลมดูดอากาศ มีอ่างล้างมือ สะอาด และมีสบู่ โต๊ะที่ใช้เตรียมประกอบปรุง สะอาด สูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร ไม่เตรียมประกอบหรือปรุงบนพื้นและหน้าห้องส้วม มีถังรองรับมูลฝอยแยกประเภทที่มีสภาพดีมีฝาปิดมิดชิด มีการแยกเศษอาหารออกจากมูลฝอยอื่น ลดปริมาณขยะพลาสติกและไม่ใช้บรรจุภัณฑ์ที่เป็นโฟม มีการจัดการขยะที่เกิดจากการปรุงประกอบและที่เหลือจากลูกค้าทาน 3. บริเวณภายในห้องส้วม ห้องส้วมและอ่างล้างมือมีจำนวนเพียงพอ สภาพพร้อมใช้งานตลอดเวลา ห้องส้วมสะอาดไม่มีกลิ่นเหม็น ไม่มีคราบสกปรก อ่างล้างมือสะอาดไม่มีคราบสกปรก มีสบู่ให้ใช้งานตลอดเวลา 4. ร้านอาหารมีการควบคุมปริมาณอาหารแต่ละจานให้พอเหมาะ เช่น มีขนาดจาน S M L ให้ลูกค้าเลือก 5. สุขลักษณะภาชนะอุปกรณ์ บุคคล ภาชนะอุปกรณ์จัดเก็บในที่สะอาดมีการปกปิด เขียงสะอาดมีสภาพดีมีการแยกใช้ระหว่างเนื้อสัตว์และผัก ที่ล้างภาชนะสูงจากพื้นอย่างน้อย 60 เซนติเมตร มีการแยกเศษอาหารออกก่อนล้างทำความสะอาด แต่งกายสะอาดสวมเสื้อมีแขนหรือมีเครื่องแบบสวมหมวก 6. กรรมวิธีการทำประกอบหรือปรุงการเก็บรักษาอาหารสด แห้ง น้ำดื่ม น้ำใช้ เนื้อสัตว์สด ผักมีการล้างก่อนนำมาปรุง น้ำแข็งเก็บในภาชนะที่สะอาดไม่มีคราบสกปรก มีฝาปิด ใช้อุปกรณ์ที่สะอาด มีด้ามสำหรับคีบหรือตักน้ำแข็งโดยเฉพาะ ไม่นำอาหารหรือสิ่งของไปแช่รวมในถังน้ำแข็ง ปลายทาง ขยะเศษอาหารที่เกิดจากการคัดแยก ถูกนำไปใช้ประโยชน์โดยมีเทศบาลนครภูเก็ตมารับเพื่อไปเป็นวัสดุปรับปรุงดิน มีการนำขยะไปเพิ่มมูลค่า เช่น เก็บขยะขวดพลาสติก และน้ำมันทอดซ้ำ รวบรวมเพื่อจำหน่าย ระบบดักไขมันพร้อมดูแลก่อนปล่อยลงสู่สาธารณะ การสมัครเข้าร่วมโครงการร้านอาหารในเขตเทศบาลนครภูเก็ต ที่สนใจเข้าร่วมรับการประเมินร้านอาหารภูเก็ตปลอดขยะ Zero Waste Restaurant โดยจะมีกรรมการตรวจประเมินตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด ร้านอาหารที่ผ่านเกณฑ์การประเมินจะได้รับตราสัญลักษณ์ร้านอาหารภูเก็ตปลอดขยะ Zero Waste Restaurant กิจกรรมร้านอาหารภูเก็ตปลอดขยะจะช่วยลดความสูญเสียของอาหารที่เกิดจากกระบวนการผลิตตั้งแต่จุดเริ่มต้นในการเกิดขยะอาหาร ช่วยลดผลกระทบที่เกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมได้เป็นอย่างดี